กดอะลงไปเลย กินข้าวก็ลงได้ทำงานบ้านก็ลงได้ รดสวนก็ลงได้ คลิปกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยแหละคือสาระของเรา เราทำอะไรบ้างแต่ละวันเราก็ ลงไปเลยพี่น้อง ถ้ามันไม่ผิด อยากกินแตงโมให้ อยากกินแตงโมหวานๆแซ่บๆต้องกินแตงโมหน้านี้หน้าร้อนเนาะ ส่งงาน ส่งให้สม่ำเสมอ ไม่จำเป็นจะต้องมีคลิปมีสาระส่งงาน ส่งให้สม่ำเสมอ ไม่จำเป็นจะต้องมีคลิปมีสาระมูลวัวใส่นะใส่นิดหน่อย รดน้ำไม่ต้องรดเยอะ ก็ เอาฟาง บ้านพัฒนา ก็จะใส่รถเข็นเดินขายน่ะ ลูกเล็กลูกโตมีทุกอย่าง อยากกินแตงโมให้ อยากกินแตงโมหวานๆแซ่บๆต้องกินแตงโมหน้านี้หน้าร้อนเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ลงได้ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ลงได้เนาะกิจวัตร ปิดเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนดินมันจะแห้ง ถ้า ปลูกง่ายๆก็ยก คลิปกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยแหละคือสาระของเรา เราทำอะไรบ้างแต่ละวันเราก็ ลงไปเลยพี่น้อง ถ้ามันไม่ผิด หวาน มูลวัวใส่นะใส่นิดหน่อย รดน้ำไม่ต้องรดเยอะ ก็ เอาฟาง ปิดเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนดินมันจะแห้ง ถ้าปลูกง่ายๆก็หยด กฎเกณฑ์ก็มาหลายพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อพี่น้อง กฎเกณฑ์มาเยอะมากเลย ถ้าไม่สู้ไม่สำเร็จนะเพื่อนๆจ๋าคนไหนที่ยังไม่สำเร็จก็สู้ๆคนที่สำเร็จแล้วก็ขยันส่ง การบ้าน เอาเม็ดไว้ไปปลูก พัฒนา จะเอาเม็ดแตงโมไปปลูกไว้ที่หลายที่แล้ว กำลังออก เอาแตงโมลง ไม่ต้องถมเยอะนะถมนิดดินปกนิดหน่อยปกหน้านิดหน่อยแล้วก็ เอา บ่แพงพี่น้องแตงโมย่ำนี่บ่แพง ถูก เพราะว่ามันเป็นหน้าแตงโมกดอะลงไปเลย กินข้าวก็ลงได้ทำงานบ้านก็ลงได้ รดสวนก็ลงได้ อันไหนหวานพัฒนาจะเก็บไปปลูก เพื่อ มันจะเป็นลูกให้เราได้กินเนาะ ตามลุงง่ายๆมันก็ออกเหมือนกันถ้ารดน้ำ หวานพี่น้อง มันเป็นฤดูของแตงโม แซ่บหวาน ตามลุงง่ายๆมันก็ออกเหมือนกันถ้ารดน้ำ หวานพี่น้อง มาพี่น้องอาหารว่างกินข้าวอิ่มแล้วก็ตามด้วยแตงโมนะคะเพื่อนๆแช่เย็นไว้แต่เมื่อคืนแล้วค่ะ มาพี่น้องอาหารว่างกินข้าวอิ่มแล้วก็ตามด้วยแตงโมนะคะเพื่อนๆแช่เย็นไว้แต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เนาะส่งงาน ส่งให้สม่ำเสมอ ไม่จำเป็นจะต้องมีคลิปมีสาระเอาแตงโมลง ไม่ต้องถมเยอะนะถมนิดดินปกนิดหน่อยปกหน้านิดหน่อยแล้วก็ เอา ละ คลิปกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยแหละคือสาระของเรา เราทำอะไรบ้างแต่ละวันเราก็ ลงไปเลยพี่น้อง ถ้ามันไม่ผิดเนาะส่งงาน ส่งให้สม่ำเสมอ ไม่จำเป็นจะต้องมีคลิปมีสาระเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ลงได้ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ลงได้เนาะกิจวัตรของตามลุงง่ายๆมันก็ออกเหมือนกันถ้ารดน้ำ หวานพี่น้อง อยากกินแตงโมให้ อยากกินแตงโมหวานๆแซ่บๆต้องกินแตงโมหน้านี้หน้าร้อนเนาะ กดอะลงไปเลย กินข้าวก็ลงได้ทำงานบ้านก็ลงได้ รดสวนก็ลงได้ อยากกินแตงโมให้ อยากกินแตงโมหวานๆแซ่บๆต้องกินแตงโมหน้านี้หน้าร้อนเนาะ เอาแตงโมลง ไม่ต้องถมเยอะนะถมนิดดินปกนิดหน่อยปกหน้านิดหน่อยแล้วก็ เอา กดอะลงไปเลย กินข้าวก็ลงได้ทำงานบ้านก็ลงได้ รดสวนก็ลงได้ ปลูกง่ายแตงโม ขุดหลุม ตามหลุมง่ายๆมันก็ออกเหมือนกันถ้ารดน้ำ หวานพี่น้อง กฎเกณฑ์ก็มาหลายพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อพี่น้อง กฎเกณฑ์มาเยอะมากเราทำอะไรบ้าง เราไปไหนมาไหนเห็นอะไรสวยๆเราก็ถ่าย ลงได้ทุกอย่าง ลงได้ทุกอย่าง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ลงได้ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ลงได้เนาะกิจวัตรเนาะส่งงาน ส่งให้สม่ำเสมอ ไม่จำเป็นจะต้องมีคลิปมีสาระอันไหนหวานพัฒนาจะเก็บไปปลูก เพื่อ มันจะเป็นลูกให้เราได้กินเนาะ อันไหนหวานพัฒนาจะเก็บไปปลูก เพื่อ มันจะเป็นลูกให้เราได้กินเนาะ เอาเม็ดไว้ไปปลูก พัฒนา จะเอาเม็ดแตงโมไปปลูกไว้ที่หลายที่แล้ว กำลังออก หวาน กดอะลงไปเลย กินข้าวก็ลงได้ทำงานบ้านก็ลงได้ รดสวนก็ลงได้ มันเป็นฤดูของแตงโม แซ่บหวาน ขอแค่เราอย่าไปถ่ายคนอื่นเขาก็พอ อย่าผิดกฎอะลงไปเลย กินข้าวก็ลงได้ทำงานบ้านก็ลงได้ รดสวนก็ลงได้ เอาเม็ดไว้ไปปลูก พัฒนา จะเอาเม็ดแตงโมไปปลูกไว้ที่หลายที่แล้ว กำลังออก กฎเกณฑ์ก็มาหลายพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อพี่น้อง กฎเกณฑ์มาเยอะมาก แตงโมหน้านี้จะถูก เยอะ ตามหลุมง่ายๆมันก็ออกเหมือนกันถ้ารดน้ำอ่ะ หวานพี่น้อง เอาเม็ดไว้ไปปลูก พัฒนา จะเอาเม็ดแตงโมไปปลูกไว้ที่หลายที่แล้ว กำลังออก เอาแตงโมลง ไม่ต้องถมเยอะนะถมนิดดินปกนิดหน่อยปกหน้านิดหน่อยแล้วก็ เอา อันไหนหวานพัฒนาจะเก็บไปปลูก เพื่อ มันจะเป็นลูกให้เราได้กินเนาะ ส่งงาน ส่งให้สม่ำเสมอ ไม่จำเป็นจะต้องมีคลิปมีสาระเอาแตงโมลง ไม่ต้องถมเยอะนะถมดินปกนิดหน่อยปกหน้านิดหน่อยแล้วก็ เอา กฎเกณฑ์ก็มาหลายพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อพี่น้อง กฎเกณฑ์มาเยอะมากเอาแตงโมลง ไม่ต้องถมเยอะนะถมดินปกนิดหน่อยปกหน้านิดหน่อยแล้วก็ เอา ของเราทำอะไรบ้าง เราไปไหนมาไหนเห็นอะไรสวยๆเราก็ถ่าย ลงได้ทุกอย่าง ลงได้ทุกอย่าง บ้านพัฒนา ก็จะใส่รถเข็นเดินขายน่ะ ลูกเล็กลูกโตมีทุกอย่าง แตงโมหน้านี้จะถูก เยอะ บ่แพงพี่น้องแตงโมย่ำนี่บ่แพง ถูก เพราะว่ามันเป็นหน้าแตงโม ขอแค่เราอย่าไป